โอเคครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาดูแนวทางการแก้เครื่อง iPhone นะครับ เวลาเสียงโทรเข้ามาแล้วมันจะเบานะครับ ตอนเราวางไว้อะเสียงดังนะครับ แต่เมื่อเรายกโทรศัพท์ขึ้นมา ตัวเครื่องจะมีการ ผ่อนเสียงอัตโนมัติ หรือว่าลดเสียงเองนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะ ทดลองให้ดูก่อนนะครับ ว่าปัญหาที่เกิดมันเป็นประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองโทรเข้าก่อน โทรเข้าแบบปกติเลยนะครับ ตัวนี้ตัวเครื่องตัวฮาร์ดแวร์หรือตัวเมนบอร์ดไม่ได้เสียนะครับ มันเป็นที่การตั้งค่านะครับ เดี๋ยวเราจะมานำเสนอแนวทางการแก้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบโทรเข้าก่อนครับ นี้ผมโทรเข้าอยู่นะครับ โทรเข้าไป สังเกตดูนะครับ เสียงดังปกตินะครับ อันนี้เสียงก็คือเหมือนเครื่องปกติแหละครับ แต่เมื่อไหร่นะครับ ที่เราจับโทรศัพท์ขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บ นะครับ เสียงมันจะเบาๆเองอัตโนมัตินะครับ เสียงมันจะเบาอัตโนมัตินะครับ เริ่มเบาแล้ว ครับ เดี๋ยวลองให้ดูอีกรอบนะครับ เพื่อความชัวร์ บางทีโหมดนี้มันเปิดเองอัตโนมัติก็มีนะครับ โหมดที่ว่าจับมือถือขึ้นมาแล้วเสียงมันจะเบาเอง มันโทรไม่ติดรอบนี้ นะ ติดอยู่นะครับ แต่มันช้า โอเค เสียงปกตินะครับ เมื่อไหร่ที่เราจับมือถือ ยกขึ้นมา เห็นไหมครับ เสียงมันจะเบานะครับ ผมเชื่อว่าหลายท่านน่าจะเจอปัญหาอยู่นะครับ แต่ถ้าท่านไหนรู้วิธีแก้แล้วก็สามารถรับชมเพื่อเป็น แนวทางไกด์ไลน์ก็ได้นะครับ เสียงมันจะเบาโอเคเรามาดูวิธีการแก้กันเลยนะครับ วิธีการแก้นะครับ ให้ไปที่การตั้งค่าครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับ หาเมนูคำว่า การช่วยการเข้าถึงนะครับ ตรงนี้ที่เป็นรูปคนสีฟ้านะครับ ตรงนี้กดเข้าไปครับ แล้วก็ให้เราเลื่อนหาคำว่า ตรงนี้ครับ Face ID และการ ตั้งใจมองนะครับ ตัวนี้สีเขียวๆนะครับ กดเข้าไปเลย ให้เราปิดตัวนี้นะครับ คุณสมบัติการตั้งใจมองนะครับ หมายความว่าอะไรคุณสมบัติการตั้งใจมอง เวลาเรายกมือถือขึ้นมานะครับ ถ้าเราตั้งใจมองหน้าจอมือถือมันจะเสียงผ่อนลงเองนะครับ ตัวนี้ ให้เราปิดนะครับผมถ้าเราตั้งใจมองจอภาพนะครับแต่ถ้าใครจะเปิดไว้ฟังก์ชันนี้มันก็จะมีประโยชน์อีกแบบนึงนะครับ มันมีประโยชน์หลายทางนะครับ แต่ถ้าอยากให้เสียงมือถือมันดังเหมือนเครื่องปกติเราก็ปิดไว้นะครับกดปิดให้เรียบร้อยโอเคครับ พอเราปิดแล้วครับกดออกมาหน้าแรกเดี๋ยวลองโทรออกเดี๋ยวลองโทรเข้าอีกรอบนึงนะครับ โทรเข้าดูครับ หายละ ถือมือถือขึ้นมาก็ปกตินะครับ ดังปกติ หายแล้วนะครับ เสียงไม่มีผ่อนเองนะครับผมโอเค อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับลองไปใช้กันดูนะครับผมวิธีการนี้ก็สามารถใช้ได้กับ iPhone ทุกรุ่นนะครับที่เป็นระบบปฏิบัติการ iOS นะครับไม่ว่าจะเป็น iPad ก็ได้นะครับวิธีการนี้ iPad ที่ใส่ซิมโทรเข้าได้นะครับ เพราะว่าพวกระบบ iOS นะครับมันจะเมนูการตั้งค่าของเขาจะเหมือนกันนะครับโอเค คลิปนี้ก็เป็นแนวทางนะครับขอบคุณมากๆที่รับชมจนจบนะครับเดี๋ยวไว้ต่อกันใหม่วิดีโอหน้าครับ